สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube นะคะ ก็ พบกับช่องสะใภ้อุดร ชาแนลนะคะ แปลงนี้เป็นข้าวนาปรังแปลงสุดท้ายของ ปี 64 นะคะ เกี่ยวคันเดียวค่ะวันนี้ คลิปนี้เกี่ยวคันเดียวนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆ ไม่ว่างนะคะ อีก2คัน คันหนึ่งก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วรถ อีกคันหนึ่งก็ไม่ว่างไปรับจ้างปั่นนาต่อนะคะ ก็เลยได้มาคันเดียว สำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจด้วยนะคะ แปลงนี้ข้าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเป็นแปลงสุดท้ายของปีแล้วค่ะ คือช้ากว่าแปลงอื่นๆ นกก็กินเยอะด้วยค่ะ แปลงนี้ ข้าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ วิ่งนี้วิ่งสุดท้ายแล้ว รวงข้าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เม็ดสวยอยู่ค่ะ แต่แค่เม็ดไม่เยอะ ดูฟาง ฟางก็สวยนะคะ แบบนี้วัวก็ชอบกิน ควายก็ชอบกินนะคะ ฟางยังเขียวๆอยู่ ก็จะเหงาๆหน่อยนะคะ วันนี้เกี่ยวคันเดียวไม่มีเพื่อนนะคะ แต่ก็แป๊บเดียวเสร็จค่ะ เพราะว่าข้าวบางแล้วก็วิ่งใหญ่ด้วย แปลงนี้มีอยู่ 3 วิ่งนะคะ วิ่งใหญ่ๆ ข้าวบางก็ใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะ ไม่ถึงครึ่งวัน เสร็จ สำหรับนาปรังปีนี้นะคะ ก็ ซ่อมบำรุงรถไปเยอะเหมือนกันนะคะคันนี้ เปลี่ยนแท็กเส้นหนึ่งแท็กขาดนะคะ แล้วก็ โรลเลอร์แตกไป5ลูก แล้วก็ราวใบมีดหัก1ราว แล้วก็เปลี่ยนสายพานนะคะ ซ่อมบำรุงก็หมด 4-5 หมื่นอยู่นะคะ ปีนี้ แต่ก็ดีนะคะ เพราะว่า เราก็ ใช้ลงนาปีต่อได้เลยนะคะ ไม่ต้องซ่อมเยอะช่วงนาปีนะคะ สำหรับคนที่ จะเล่นรถเกี่ยวสำหรับมือใหม่นะคะ ก็ ต้องทำใจนะคะ ต้องยอมรับให้ได้ช่วงที่รถมีปัญหาหรือว่าซ่อมนะคะ ก็ใช้เวลา ในการซ่อม แล้วก็ ใช้ตังในการเปลี่ยนอะไหล่ก็เยอะพอสมควรนะคะ ได้เยอะก็ ใช้เยอะค่ะธุรกิจนี้บางคนก็ ขายรถออกไปแล้วมั่งก็มี ขายออกทุกวัน ซื้อทุกวันค่ะธุรกิจนี้ คนที่อยู่ไปยาวๆก็มีคนที่อยู่ได้ไม่นานก็มีนะคะ อยู่ที่ใจของเรานะคะ ถามว่าได้อะไร จากธุรกิจนี้ ก็ มีแค่ใจนะคะที่จะอยู่ได้นานๆนะคะ สำหรับ เรานะคะ รถคันนี้ก็ ปีที่9นะคะ ปีนี้ที่อยู่ในวงการนี้ 3 ปีแรกเป็นคนขับให้เขานะคะ แล้วก็มาออกเป็นรถของตัวเองในปี59 ปีนี้รถคันนี้ก็ใช้งานปีที่6แล้วนะคะ มาดูตอนเทข้าวนะคะ แล้วก็ จากคลิปนี้ก็จะมีอีกต่ออีกคลิปนึงนะคะ ต่อจากคลิปนี้จะเป็นตอนไป ขายข้าวนะคะ ทอยข้าวลูกค้าไปขายแล้วก็ดำข้าวนะคะ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย ก็มือใหม่ทำคลิปค่ะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปบ่อยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าทำงานกันเอง คนนึงขับรถเกี่ยว คนนึงก็ขับรถทอยนะคะ ช่วงนาปีก็ วิ่งงานทั้งน้ำมันทั้งกับข้าวทั้งขับรถไถให้เขานะคะ จะจ้างลูกน้องแค่ช่วงนาปีปลายเทอมนะคะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปลงเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ฝากกดติดตามหน่อยนะ ก็เป็นรถของเราเองนะคะ ทำเองช่องเองนะคะ ไงคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ